สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและก็วิวสวยๆนะคะ วันนี้มากันริมน้ำแม่น้ำยมกันนั่นเองค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะ ของวันนี้ก็จะเป็นคลิปสองทับสี่นั่นเองค่ะ เป็นคลิปที่สองของวันที่สี่นะคะ ตรงนี้กับงานคลิปที่สองตรงนี้จะเป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นทรงมีดอีเน็บนะคะ หรือว่าเป็นมีดอีเหน็บท้องปิงนะคะที่เป็นทรงมีดของของคนภาคกลางนะคะ ที่ มีพี่พี่ เอฟ ซี แนะนำมาให้ทำขึ้นมานะคะ ตรงนี้ท้องก็จะใหญ่ค่อนข้างจะกว้างนิดนึงนะคะ ตรงท้องตรงท้องของมีดอีเหน็บนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีงานผิวเป็นผิวชุบคมนะคะ ที่เป็นผิวดำอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นงานผิวดำปกตินะคะ ที่เรามาให้ชมกันนะคะ ตรงนี้แต่ผิวดำตรงนี้เนี่ยเปิดคมพร้อมใช้งานหนักใช้งานจริงได้นะคะ ตรงนี้บางท่านบอกว่าเอ๊ะเคยเห็นแล้วนะคะ แต่ก็ ความคมก็ยังคงทนอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มแรกของเราค่ะ จะเป็นผิวดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานผิวชุบคมนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นผิวดำแบบนี้เลย แต่เปิดคมพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถฟันไม้ได้ หรือว่าจะเป็นตัดในส่วนของตาไม้ไผ่ได้ ตัดเชือกได้ สะดวกสบายใช้งานหนักได้งานทนได้เลย เพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างดีจริงๆค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่หนึ่งของเราค่ะ ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้ว และด้ามค่ะ สี่จุดห้า นิ้ว ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทถ้วนนั่นเองค่ะ งานสวยๆ งานแข็งแรงนะคะ วันนี้มีมากันสองคลิปเลย เพราะว่าพี่ช่างแบบอัดให้แบบจุกๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานหยุดไปเนาะวันอาทิตย์ ก็วันนี้เลยมาเร่งงานให้ พี พี เอฟ ซี ได้ชมได้จับจองกันนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่สองกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่สองตรงนี้ก็ยังเป็นทรงมีดอีเหน็บท้องปลิงอยู่นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะว่าท้องเนี่ยจะหย่อนแล้วก็จะกว้าง เพราะว่าจะเน้นในเรื่องของใช้งานจริงๆนะคะ เล่มที่สองของเราค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ สองจุดหก นิ้วนะคะ และด้าม สี่ นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทค่ะ เป็นงานผิว ผิวชุบคมนะคะ ตรงนี้จะเป็นงานผิวดำของเราแบบนี้ แต่เปลือกคมแล้วนะคะ ไม่กล้าสัมผัสเลย เพราะว่าค่อนข้างคมจริงๆนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่สองของเราค่ะ ผิวแบบนี้มีมากันสี่เล่มนะคะ ตรงนี้ และก็เล่มที่สามของเราค่ะ แต่ไม่มีลายเส้นนะคะคุณพี่คะ ตรงนี้ถ้าเล่มไหนมีแล้ว เดี๋ยวเราจะแจ้งในคลิปให้เลย สำหรับงานเล่มที่สามค่ะ ก็จะเป็นความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดหก นิ้วนะคะ และด้าม สี่จุดห้า นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ ผิวชุบคมแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นผิวดำมาสี่เล่มนะคะ ตรงนี้ใช้งานแล้วไม่ก็ไม่กล้าสัมผัส ไม่กล้าลองของนะคะ เดี๋ยวอาจจะเลือดเลือดอาบได้นะคะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่ มาต่อกันเล่มที่สี่กันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่สี่ของเรานะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้วนะคะ และด้าม สี่จุดสอง นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ สำหรับสำหรับงานมีดอีเน็บนะ ที่เป็นทรงท้องปิงท้องใหญ่ๆนั่นเองค่ะ วันนี้จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า พี พี เอฟ ซี หลายๆท่านถามถึงกันเยอะมากๆเลยนะ และก็มาต่อกันเล่มที่ห้าค่ะ สำหรับงานเล่มที่ห้าตรงนี้ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นิ้ว และด้าม สี่จุดห้า นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา เก้าร้อย บาทค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ห้าของเราที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ตรงนี้แค่เป็นรอยเปื้อนของน้ำมันนะคะ เพราะว่าตอนที่เราแพ็คของมาเนี่ยคือต้องยัดๆกันมาค่ะ เพราะว่า ไม่งั้นเอามีดมาไม่ได้นะคะ แต่สำหรับพี่ๆที่ต้องการอยากจะดูในส่วนของรูปภาพหรือว่ารายละเอียดมีดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ ค่ะ เก้าแปดเก้า สองสองหกห้า ได้เลย หรือว่าจะเข้าไปติดตามในส่วนของ Facebook ค่ะ เฌอเบลมีดดาบไทยได้ด้วยเช่นกันค่ะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่หกกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่หกของเรานะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดหก นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้ว และด้าม สี่จุดหนึ่ง นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ งานสวยๆนะคะ ตรงนี้รีบๆจับจองกันได้เลย สนอกสนใจมีดเล่มไหนสามารถทักแชททักไลน์มาได้เลยนะคะ มาต่อกันเล่มที่เจ็ดกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่เจ็ดของเรานะคะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดเก้า นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะคะ และด้าม สี่จุดเก้า นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ สำหรับงานเล่มที่เจ็ดของเรานะคะ จะมีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้ไม่มีค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่แปดกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่แปดของเรานะคะ ก็จะเป็นมีดอีเน็บท้องปิงไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้ว และด้าม สี่จุดหนึ่ง นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ วันนี้งานมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่ของเรานะคะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างใช้งานได้จริงนะคะ หรือว่าจะเป็นงานมีดอินเนบมีดพกพา มีดเดินป่า หรือว่ามีดอเนกประสงค์เพื่อการเกษตรได้หมดเลยค่ะตรงนี้ และก็เล่มสุดท้ายของเราค่ะ คือเล่มที่เก้านั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่เก้าตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วนะคะ ตรงนี้ และก็ด้าม สี่จุดสอง นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ วันนี้ก็มีมาให้ชมกันครบแล้วนะ สำหรับเล่มนี้ไม่มีลายเส้นค่ะ ก็วันนี้ก็มีคลิปมีสวยๆมากันถึงสองคลิปเลยนะ มากันแบบด่วนๆ มากันแบบเร็วๆ แล้วก็ทำเวลากันแบบสุดๆเลยนะคะ ตรงนี้ เพราะว่ากลัวตะวันตกดินด้วย เพราะว่าทางเหนือเนี่ยก็อากาศค่อนข้างเริ่มเย็นแล้ว แล้วก็ มันจะค่ำเร็วอะค่ะพี่คือเหมือนความมืดอะจะมืดเร็วขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ค่ะที่คอยมาติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจกันทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ